สวัสดีจากออสเตรเลียคะ่ะฮัลโหลทุกคนนะคะตอนนี้นะคะที่เพิร์ตออสเตรเลียนะคะเวลาสองทุ่มแปดนาทีพอดีเลยนะคะวันนี้นะคะหญิงจะมาไลฟ์สดนะคะตอบคำถามแฟนเพจนะคะเพราะว่า มีหลายคนมากๆเลยค่ะทักข้อความมาสอบถามเกี่ยวกับการมาเรียนการมาทํางานในออสเตรเลียนะคะบางคนหญิงก็ได้ไล่ตอบไปบ้างแล้วนะคะบางบางคาถามก็ยังไม่ได้ตอบก็มีนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยที่ทักอินบ็อกเข้ามานะคะวันนี้ก็เลยมีเวลานะคะมีเวลาก็เลยจะขึ้นมาไลา่ตอบคําถามนะคะแต่อาจจะเลือกตอบเป็นบางคนนะเพราะว่ามันเยอะค่ะเป็นคําถามที่บางคนก็แบบคําถาม คล้ายๆกันคําถามเดียวกันเนะะี่ยค่ะก็เลยไลฟ์สดพูดคุยดีกว่า <c oughs> เผื่อจะได้เป็นอ่าเป็นการให้ความรู้เนาะทั่วๆทุกคนก็จะได้รู้ทั่วกันด้วยนะคะ,อะขอเลือกอคำถามของน้องน้องนัดหรือเปล่านี่นะคะน้องนัดสอบถามเข้ามาในอินบ็อกซ์นะคะขอญยตโชว์นะอาจจะมองไม่เห็นหรอกน้องนัดสอบถามเข้ามาว่าพี่ครับผู้ช่วยพยาบาลกับสกครู่นะคะ ผู้ช่วยพยาบาลกับผู้ดูแลผู้สูงอายุงานอะไรดีกว่ากันครับพอดีผมเรียนภาษาอยู่แต่กำลังเรียนต่อสายสุขภาพนะคะวันนี้หญิงจะมาตอบคำถามของน้องนัทนะคะอยากได้คำแนะนำครับอยากให้เปรียบเทียบในมิติของรายได้ความเหนื่อยความยากของงานชั่วโมงการทำงานครับขอบคุณครับนะคะขอบคุณสำหรับคำถามน้องนัทนะคะคำถามนี้ดีมากๆเลยนะเพราะว่าเผื่อบางคนเขาก็ อาจจะสงสัยในในเรื่องเดียวกันก็มีนะคะในส่วนของต้องอธิบายก่อนนะว่าผู้ช่วยพยาบาลกับงานดูแลผู้สูงอายุมันค่อนข้างที่จะคล้ายคลกันเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เรียนจบผู้ช่วยพยาบาลมาเนี่ยสามารถทํางานดูแลผู้สูงอายุก็ได้ทํางานในโรงพยาบาลก็ได้ค่ะเอ,อ่อบางคนอาจจะแบบสงสัยเนาะมีทําคลิปลงไปแล้วบางคนสงสัยว่าเอา้าทาไมเรียนแค่ สเดือนหกเดือนทำไมถึงเรียกว่าผู้ช่วยพยาบาลทําไมถึงไม่เรียกว่าผู้ดูแลผู้ดูแลผู้สูงอายุทําไมเป็นเรียกว่าผู้ช่วยพยาบาลคือที่ออสเตรเลียน่ะแต่ละประเทศแต่ละที่มันเรียกชื่อไม่เหมือนกันเนาะแต่ที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาเรียกผู้ช่วยพยาบาลนะคะสำหรับคนที่จบหลักสูตร Certificate Three Health Service Assistant e x c u t e Care มานะคะ อันนี้คือตำแหน่งงานของมันเนี่ยค่ะคือ AIN เลยนะคะชื่อเต็มก็คือ Assistant i Nursing n คือในสายงานพยาบาลสายงานสุขภาพในออสเตรเลียเนี่ยถ้าแบ่งเป็นในเรื่องของระยะเวลาการเรียนระดับของการศึกษาเนี่ยมันจะมีอยู่3าสาขาด้วยกันนะคะในสายงานพยาบาลนะคะอันแรกก็คือ RN เราเรียก RN เรื Registered Nurse นะคะ RN เนี่ยก็คือต้องเรียนจบปริญญาตีนะคะ ในออสเตรเลียนะเขาเรียก RN ก็คือคนทีเ่เรียนคนที่จบมาเป็น RN คือต้องเรียนจบปตีนะคะใน,ในมหาลัยนะคะเรียนที่ออสเตรเลียเรียน3ปีค่ะแต่ถ้าที่เมืองไทยก็คือพยาบาลจะต้องเรียน4ปีเนาะแต่แตกต่างกันที่ออสเตรเลียเรียน3ปีค่ะจบมาก็ได้เป็น r e g i s t e r nurse นะคะ RN นะคะอ,อีกอันนึงลงมาหน่อยนะคะลงมาจาก RN หน่อยก็คือ EN ค่ะ e n r o l l e n u r s ที่ออสเตรเลียเขาเรียก enrolled e n r o l l e n u r เนี่ย เรียนในระดับวิทยาลัยไม่ได้เรียนในมหาลัยนะเรียนในระดับวิทยาลัยเช่นในในเทฟหรือในสถาบันออคอรเลตต่างๆค่ะที่เปิดสอนนะคะอันนี้เรียนในระดับดิโพม่านะคะดิโอมาจบมาเนี่ยก็คือจะได้ตำแหน่งเป็นเ n ็ o โ e เนเรียน1ปีครึ่งนะคะเรียน1ปีครึ่งที่ออสเตรเลียเขาเรียกเ n ็ o โลเนอร์นะคะเอ็นโเนแล้วก็ลงมาอีกนะคะก็คือ ผู้ช่วยพยาบาล a i n Assistant Nursing er อันนี้ค่ะที่หญิงลงคลิปไปหรือว่าที่หญิงเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสายงานผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยไอคือตัวนี้เลยนะคะก็คืออันนี้เรียนระยะเวลาเรียนอยู่ที่สี่ถึงหกเดือนนะคะหรือถ้าเรียนระดับพาร์ทไทม์เนี่ยเรียนช่วงพาร์ทไทม์เนี่ยอาจจะยาวแปดเดือนถึงหนึ่งปีก็มีนะคะเพราะว่าจากสอบถามเพื่อนร่วมงานมาบางคนบอกว่าเรียนยาวจนถึงหนึ่งปีเลยเพราะว่าเขาเรียนพาร์ทไทม์ไงเขาเรียนแค่หนึ่งถึงสองวันต่ออาทิตย์ ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็เลยทําให้ระยะเวลาในการจบมันยืดออกไปอีกนั่นเองนะคะก็อันนี้คือเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสายงานพยาบาลนะคะในออสเตรเลียว่าทําไมชื่อเรียกต่างกันนะคะแล้วทาไมถึงเรียนจบแค่ 4- ี่ถึงหเดือนทาไมเรียกว่าผู้ช่วยพยาบาลทําไมไม่เรียกว่าผู้ดูแลผู้สูงอายุนะคะอันนี้ก็คือที่มาที่ไปนะคะเพราะว่าที่ออสเตรเลียถ้าจบาจบเอมาก็ n AR, คือผู้ช่วยพยาบาลนะคะ a s s i s t a n t in nursing นะคะ ส่วนขอตอบคําถามในส่วนของน้องนัทที่ถามมานะคะบอกว่าจะงานอะไรดีกว่าการระหว่างผู้ช่วยพยาบาลกับผู้ก,กับการดูแลผู้สูงอายุนะคะถ้าเกิดจบมาแล้วเราทํางานในเอทแคร์หรือว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุอะคะ่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลหรือว่าสายงานเสิร์ตเสิร์ตทีเอทแคร์ลักษณะางานเหมือนกันคะ่ะ ลักษณะงานไม่ได้ต่างกันในเอทแคร์นะคะไม่ว่าคุณจะจบ Health Service Assistant หรือจบจบเอทแคร์จบ, A care, จบ Individual Support, อิน i ิวิ u ด l s u ซั o พอร์ตหรือ Disability มาถ้าทํางานสมัครงานในในเอทแคร์ f ร c i ลิตี้นะคะลักษณะงานเหมือนกันคะ่ะทำงานเดียวกันหมดเลยนะคะ,ะบทบาทโรในเอทแคร์ care, คือทําเหมือนกันนะคะไม่ต่างกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่า คุณไปสมัครงานในโรงพยาบาลอันนี้ค่ะต่างกันแน่นอนนะคะในโรงพยาบาลตำแหน่งงานต่างกันแน่นอนตำแหน่งงานต่างกันแต่ว่าถ้าในเอดแคร์ตำแหน่งงานเดียวกันค่ะคือ A n a s s i s t a n t in n u r s i n g แต่ในโรงพยาบาลเขาแยกชัดเจนเลยค่ะว่าคุณเรียนจบสายอะไรมาคุณจะสมัครงานผิดสายไม่ได้สมมติคุณเรียนจบ c e r t i f i c a i ค t h r e 3 health service assistant acute care หลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลโดยตรงนะคะหลักสูตรนี้มันเป็นหลักสูตร acute care สำหรับเ,เป็นผู้ช่วยพยาบาลโดยตรงอันนี้แต่ว่ามันสามารถเลือกทำงานในโรงพยาบาลก็ได้หรือในเอชแคร์ก็ได้แต่ถ้าเราไปทำงานในโรงพยาบาลนะคะตำแหน่งที่เราจะสมัครก็คือตำแหน่ง a a n assistant i nursing นะคะเป็นผู้ช่วยพยาบาลในโรงพยาบาลค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบ ไม่ตรงสายไม่ได้เรียนจบอันนี้มาไปเรียนจบอีกสาขาหนึ่งเช่น Certificate 3 8 Care อันนี้คือสาขาดูแลผู้สูงอายุ Certificate 3 8 Care หรือว่า Certificate 3 Individual Support Certificate 3 d i s ABILITY อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นงานเกี่ยวกับงานดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการถ้าไปสมัครงานถามว่าถามว่าหลักสูตรเหล่านี้เอาไปสมัครงานในโรงพยาบาลได้ไหมได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตำแหน่งงานไม่ได้เป็น A n นะ ถ้าไปสมัครนในโรงพยาบาลนะคะตำแหน่งงานจะไม่ใช่ Assistant in Nursing ตำแหน่งงานจะเป็น P.C.A. ซึ่งชื่อตำแหน่งงานแต่ละโรงพยาบาลก็จะเรียกไม่เหมือนกันบางโรงพยาบาลเขาเรียก P.C.A. P.C.A. ก็คือ Personal Care Assistant นะคะหรือบางโรงพยาบาลเขาเรียก H.S.A. ก็มีบางโรงพยาบาลเรียก H.S.A. ก็คือ เฮลท์แคร์ e ซอร์วิสแอสซิสแตนแล้วแต่โรงพยาบาลเรียกเลยแต่ว่าตำแหน่งตำแหน่งนี้ก็คือลักษณะงานเหมือนกันค่ะลักษณะงานแตกต่างกันนะแตกต่างกันเลยค่ะระหว่างผู้ช่วยกับพยาบาลกับเอพีซีเนะคะพีซีนะหิงจะใช้คําว่า PCA แล้วกันนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจระหว่าง AN กับ PCA นะคะสอ,อย่างสองตำแหน่งงานนี้ต่างกันแล้วก็ สาขาที่ใช้ในการสมัครงานก็ต่างกันนะคะหลักสูตรต่างกันนะคะในการสมัครงานถ้าเกิดเป็นหลักสูตร AN ที่สมัครงานในตำแหน่ง A อนในโรงพยาบาลลักษณะางานก็จะท,ทั่วไปก็คือเป็นผู้ช่วยพยาบาลเช่นช่วยวัดความดันโลหิตสูงช่วยวัดไข้ช่วยเช็ดตัวผู้ป่วยช่วยพิกตะแคงตัวผู้ป่วยช่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าช่วยอาบน้ำอันนี้ค่ะก็คือเป็นหน้าที่หลักๆของตำแหน่งงาน A.I.N. นะคะแต่ถ้าเป็นตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าจบพวกเสิร์ตเสิร์ทรีเอทแคร์มาทำงานในตำแหน่ง P.C.A. P.C.A. จะทำงานในลักษณะอีกงานหนึ่งที่ต่างกันนะใน,ในโรงพยาบาลนะคะเราพูดถึงงานโรงพยาบาลน,นะในโรงพยาบาลถ้าเป็น P.C.A. ก็จะทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของงานเอกสารเกี่ยวกับแฟ้มผู้ปว่วยจะต้องแบบอา่าหมายถึงว่าจะต้องส่งส่งแฟ้มเอกสารผู้ป่วยไปตามหม์ดต่า,ตางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็การอา่า สต็อกสต็อกสิ่งของอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ต่างๆตามหมวดต่างๆค่ะว่า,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 าของอันไหนที่มันเริ่มจะหมดแล้วเราก็ต้องไปเช็คไปสต๊อกของให้มันครบอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับการเปลี่ยนเตียงเวลาผู้ป่วยดิชาร์ดผู้ป่วยดิชาร์ดก็คือผู้ป่วยออกจากโรงพยาบาลหรือว่าผู้ป่วยบางคนอาจจะาพาร์สอวหรืออาจจะแบบว่า,าเสียชีวิตอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะต้องเก็บเตียงทําความสะอาดเตียงเปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่อะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะรับผู้ป่วยใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยตามที่ต่างๆเช่นพาผู้ป่วยไปเอ็กซเรย์พาผู้ป่วยไปตามบอร์ดต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคือหน้าที่ในตำแหน่ง PCA ในโรงพยาบาลจะเห็นไหมคะว่ามันมีความแตกต่างกันชัดเจนมากเลยนะคะสองสองงานนี้มันแตกต่างกันตั้งแต่โค้ดเรียนแล้วนะคะคอค้ดเรียนต่างกันนะคะแล้วก็ตำแหน่งชื่อตำแหน่งงานก็ต่างกันลักษณะงานก็ต่างกันนะคะในโรงพยาบาลนะคะก็ ถ้าเกิดให้หญิงแนะนํานะหญิงก็จะแนะนําว่าให้เรียนคอร์สถ้าจะเรียนคอร์สเซอร์ติฟิเคชัรีให้เรียนคอร์สเซอร์ติฟิเคชัรีเฮล s e เ v i c e